ครับกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมอภิชาติ สิริสุนทร ผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ขอท่านประธานอภิปราย พรก.เงินกู้ 500,000 ล้านท่านประธานครับประเทศไทยรับผลกระทบจากโควิด ทำให้เกิดวิกฤตทางเศรษฐกิจต่อพี่น้องประชาชนคนตัวเล็กตัวน้อยร้านค้าต่างๆทยอยปิด นะครับจำนวนมาก นะครับซึ่งปัญหาเหล่านี้เนี่ยเกิดจากปัญหาเศรษฐกิจที่มาจากมาตรการการแก้ไขปัญหานะครับการรับมือโควิดของรัฐบาล ท่านประธานครับแรงงานจำนวนมากที่อยู่ในกรุงเทพมหานคร ไม่มีงานทำจึงกลับบ้านหวังเพียงว่าบ้านเขายังพอที่จะมีข้าวในการที่จะเลี้ยงชีวิตของเขาได้สิ่งที่เขาคาดหวังหลังจากกลับบ้านก็คือรัฐบาลก็ต้องควรฟื้นฟูภาคเกษตรเพื่อรองรับเขาเหล่านั้น แต่เท่าที่ผ่านมารัฐบาลก็ปล่อยให้ประชาชนเหล่านั้นเคว้งคว้างนะครับหลายโครงการที่รัฐบาลดำเนินการนะครับไม่ตอบโจทย์กับพวกเขาเหล่านั้น ในจำนวนหลายโครงการนั้นนะครับก็มีการออกแบบโครงการด้านการเกษตรและการอนุมัติงบประมาณผ่าน2หน่วยงานคือสำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรดูแล โครงการ1ตำบล เกษตรทฤษฎีใหม่ใช้งบประมาณ 8,339 ล้านบาท และกรมพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยก็ดำเนินโครงการพัฒนาพื้นที่ ต้นแบบทฤษฎีใหม่โคกหนองนาโมเดลโดยใช้งบประมาณ 4,780 ล้านบาท โดยเป้าประสงค์ของโครงการทั้งสองนี้นะครับมีจำนวน ต้องการที่จะจ้างแรงงานในจำนวน 40,000 คนชาวบ้านมีรายได้เพิ่มขึ้นต่อไร่ 100,000 บาทนะครับหรือ3เท่าใน2ปีเพิ่มพื้นที่ปลูกป่า10 ล้านต้นเพิ่มพื้นที่เก็บกักน้ำ400 ล้านลูกบาศก์เมตรเกิดพื้นที่เกษตรทฤษฎีใหม่ 200,000 ไร่ นี่คือเป้าหมายครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นครับท่านประธาน1ปีที่ผ่านมา เกิดอะไรขึ้นทำให้2โครงการที่เคยตั้งวงเงินไว้สูงถึง 15,000 ล้านบาทถึงเบิกจ่ายได้เพียง 1,380 ล้านบาท เท่านั้น คิดเป็นร้อยละ10ที่เบิกจ่ายได้จริง เรียกว่าแรงงานนะครับที่ตกงานแล้วไปอยู่บ้านกลับไปหลายรอบครับก็ยังไม่ได้เข้าร่วมโครงการนี้นะครับ เกิดปัญหาอะไรขึ้นครับท่านประธานเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับท่านประธานครับวันนี้ผมคงไม่ได้มาบอกว่าโครงการเหล่านี้ดีหรือไม่ดี เพราะนั่นเป็นเรื่องของวิชาการเพราะนั่นเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์การเกษตร แต่ คิด นะครับ ผมมีหน้าที่ที่จะตรวจสอบรัฐบาลถ้ารัฐบาลอ้างว่า โครงการเหล่านี้จะนำไปสู่การฟื้นฟูการแก้วิกฤตผมในฐานะผู้แทนราษฎรนะครับก็จะตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลเพื่อให้มีประสิทธิภาพคุ้มเงินภาษีของราษฎรนะครับให้ประชาชนได้รับประโยชน์อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยท่านประธานครับ ผมและสสทวีศักดิ์ทักษิณนั่งอยู่ข้างผมรวมถึงนายอดิศักดิ์สมบัติคำสมาชิกพรรคก้าวไกลได้ลงพื้นที่จังหวัดสารคามเพื่อร่วมพูดคุยกับพี่น้องเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการคุยกับข้าราชการที่ดำเนินโครงการคุยกับผู้รับจ้างก็พูดง่ายๆครับลงพื้นที่เพื่อคุยกับทุกฝ่าย พบปัญหาที่เกิดขึ้นมากมายและติดขัดจริงๆครับท่านประธาน เดี๋ยวผมจะเริ่มจากภาพใหญ่ก่อน ประเด็นแรกทั้งสองโครงการเนี่ยได้รับการจัดสรรงบประมาณล่าช้ารัฐบาลไปทำอะไรอยู่นะครับต้องดีเลย์โครงการไปถึง 2-3 เดือนนะครับต่อมาการเริ่มโครงการก็มีมาตรการที่กำหนดขึ้นที่มีคุณสมบัติที่ทำให้เกษตรกรเข้าถึงโครงการได้ลำบากเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการต้องมีอายุ ไม่เกิน60ปีต้องยินยอมให้หน่วยงานราชการนะครับเข้าใช้พื้นที่7ปี หรือกำหนดว่าต้องขุดสระนะครับอันนี้สำคัญครับขนาด 4,000 ลูกบาศก์เมตรเท่านั้น ก็ทำให้เกษตรกรที่เขามีสระน้ำบ่อน้ำอยู่แล้วไม่อยากเข้าร่วมกันนะครับเพราะเสียดายพื้นที่การเกษตรของเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านประธานเกษตรกรที่มีที่ดินทำกินน้อยอยู่แล้ว ไม่สามารถปฏิบัติตามกฎเกณฑ์เหล่านี้ได้ ดังนั้นเนี่ยทำให้เขาเสียโอกาสครับ ส่วนเกษตรกรอีกจำนวนหนึ่งนะครับก็บอกว่าไม่มั่นใจกับโครงการนะครับว่าจะทำสำเร็จหรือไม่ซึ่งเขาไม่อยากเสี่ยงเอาที่ดินของตัวเองนะครับไปทดลองโครงการจนทำให้เดิมทีนะครับตั้งเป้าหมายว่าเกษตรกรต้องเข้าร่วม 64,000 รายแต่จริงๆมาสมัครแค่ 2,100 ครับท่านประธานไม่ถึง1 ใน 3ด้วยซ้ำไป ประเด็นต่อมานะครับการออกแบบแปลนโครงการที่ออกไปจากส่วนกลางนะพานนี่เป็นปัญหาสำคัญนะครับออกแบบแปลนจากส่วนกลางไปแต่นะครับการ ปฏิบัติจริงไม่สอดคล้องกับพื้นที่นะครับไม่สามารถที่จะทำโครงการให้ราบรื่นไปได้นะครับตอนแรกก็ว่าจะขุดคลองไส้ไก่ นะครับยาว1 กิโลเป็นพื้นที่3 ไร่นะครับแต่ว่าจนแล้วจนรอดผู้รับเหมาก็โวยวายครับนะครับมันเป็นไปไม่ได้ขุดยังไงตั้งใจขุดยังไงมันก็ไม่ถึงนะครับเพราะมีพื้นที่แค่3 ไร่จะไปขุดคลองไส้ไก่เป็นกิโลนะครับนี่เป็นความบิดพลิ้วของแบบแปลนนะครับที่ไม่สอดคล้องกับสภาพความเป็นจริงในพื้นที่ หรือแม้กระทั่งปริมาณคิวดินที่บอกว่านะครับต้องขุดให้ได้นะครับ 4,000 ลูกบาศก์เมตรหรือ 4,000 คิวดิน แต่ความเป็นจริงขุดยังไงนะครับเราไปดูในพื้นที่ยังไงก็ขุดไม่ได้ยังไงก็ขุดไม่ถึงนะครับทำให้ผู้รับเหมาทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยในพื้นที่ที่เราสอบถามมาเนี่ยนะครับเขากระซิบเพื่อนว่าอย่าไปร่วมนะอย่าไปเซ็นสัญญาโดยเด็ดขาดเพราะโครงการนี้แบบแปลนมันไม่ปฏิบัติได้จริงอะนะครับขั้นตอนเยอะแยะมากมายซับซ้อนนะครับเบิกเงินก็ช้านี่เป็นข้อเท็จจริงครับท่านประธาน ท่านประธานครับอย่างกรณีที่ผมไปเจอมาเนี่ยในลักษณะของการขุดคลองถ้าจะทำให้ถูกสเปคต้องขุดลึก พอผู้รับเหมาขุดลึกนะครับไปเจอดินดานไม่สามารถขุดได้ นะครับพอไม่สามารถขุดได้ก็ขอเสนอแก้แบบแก้แปลนก็โยนกันไปโยนกันมาระหว่างหน่วยงานราชการโยนกันไปโยนกันมาระหว่างผู้รับจ้างกับหน่วยงานราชการนะครับถึงที่สุดแล้วไม่รู้ว่าใครจะมีอำนาจในการแก้ไขแบบแปลนนั้นนะครับสุดท้ายเนี่ย ถึงที่สุดแล้วก็ต้องปรับแบบแปลนลดแบบแปลนลงนะครับอีกกรณีหนึ่งนะครับที่ผมไปเจอมาก็คือพยายามขุดให้ได้สเปคขุดลึกพอขุดลึกก็ไปเจอสายแร่เกลือนะครับหรืออะไรบางอย่างผมไม่แน่ใจนะครับต้องรอการตรวจสอบอีกทีนะครับ ปกติผมมีสไลด์นะครับสไลด์ไม่ขึ้นเพราะว่ารู้สึก อาจจะไม่ได้รับอนุมัตินะครับพอเจอดิน ที่มันมีความเป็นดินเค็มเนี่ยปลาก็ตายครับท่านประธานคาดว่าดินนั้นเนี่ยน่าจะขุดไปแล้วถึงชั้นเกลือนะครับทำให้เจอดินเค็มนะครับน้ำก็ละลายเกลือออกมา ทำให้เกิดน้ำเค็มแล้วน้ำลักษณะอย่างนี้ก็ไม่สามารถที่จะเอาไปใช้เพื่อทำการเกษตรได้ท่านประธานทำให้สุดท้ายบ่อที่ขุดนะครับก็ใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้เสียดายพื้นที่ดินทำกินของชาวบ้านอีกต่างหากนะครับ หน่วยงานเองที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยพยายามจะชี้ให้เห็นว่าหน่วยงานที่ได้รับผิดชอบโครงการทั้งสองโครงการไม่มีความพร้อมไม่มีบุคลากรที่มีความรู้ความเข้าใจในพื้นที่ดีพอนะครับที่จะไปปรับใช้แบบแปลนให้เหมาะสมในแต่ละพื้นที่ ไม่นับว่าก่อนหน้านี้นะครับกลุ่มผู้รับเหมาเนี่ยนะครับเขาร้องเรียนผ่านสื่อมวลชนว่ามีขบวนการเรียกร้องหัวคิวด้วยครับท่านประธาน ใครอยากได้งานเนี่ยต้องถูกหักหัวคิวเนี่ย 30% ไปให้นาย ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับท่านรัฐมนตรีนะครับว่านายคนนั้นเนี่ยเป็นใครขออนุญาตท่านช่วยไปตรวจสอบด้วยนะครับเพื่อให้เกิดความโปร่งใสนะครับแต่ก็มีการยืนยันแล้วล่ะนะครับว่าไม่มีเรื่องอย่างนี้แต่ถึงที่สุดก็ยังสงสัยอยู่นะครับคณะรัฐมนตรีช่วยไป ตรวจสอบให้ผมด้วยนะครับปัญหาขวากหนามเยอะแยะทั้งหมดเนี่ยนะครับทำให้ ผู้รับเหมาเองชาวบ้านเองเจ้าหน้าที่ในพื้นที่เองก็ไม่อยากจะดำเนินโครงการต่อท่านประธานครับโครงการโคกหนองนาและเกษตรทฤษฎีใหม่เหล่านี้หากทำให้สำเร็จดีๆมันต้องใช้ความพยายามอย่างสูงต้องใช้ <coughs> ทรัพยากรสนับสนุนจากภาครัฐไม่ว่าจะเป็นพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์เงินทุนในการปรับแต่งพื้นที่ซึ่งประชาชนทั่วไปไม่มีความรู้ความสามารถในการใช้ทรัพยากรขนาดนั้นจึงต้องหวังรัฐบาล แต่สิ่งที่รัฐบาลทำอยู่เหมือนกับ เล่นกับความรู้สึกความคาดหวังของพี่น้องประชาชน เพียง ต้องการ ผลาญเงินกู้เงินให้หมดเป็นวันหรือเปล่านะครับ นับแต่จะกู้เงินหรือผลาญเงินให้หมดเป็นวันนะครับก็ยังไม่มีความสามารถที่จะเบิกจ่ายได้นี่เป็นข้อเท็จจริงนะครับท่านประธาน ท่านประธานครับพี่น้องประชาชนที่อยู่ทางบ้านนะครับ เอกสารฉบับนี้ที่ผมถือเป็นเอกสารหนังสือท้วงติงจากสตง.ไปยังหน่วยงานต่างๆนะครับเพื่อแนะนำตักเตือนการใช้งบประมาณนะครับงบประมาณทั้งสองโครงการนี้เนี่ยนะครับสตง.เข้าไปตรวจสอบแล้วพบว่ามีความเสี่ยงไม่เป็นไปตามเป้าหมายนะครับไม่คุ้มค่าไม่สอดคล้อง ไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์แล้วยังไงครับ ก็เริ่มโครงการ1ตำบล1เกษตรทฤษฎีใหม่ นะครับมีการตั้งวงเงินเกือบหมื่นล้านจริงๆแล้วปรับลดเบิกได้ปรับลดลงมาเหลือแค่ 3,550 ล้านสตง.เนี่ยพูดเลยนะครับท่านประธานสำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรขาดความพร้อมที่จะดำเนินโครงการ อย่างที่เล่าไปแล้วนะครับ คนสมัครเข้าร่วมโครงการน้อยนะครับ ไม่บรรลุตามวัตถุประสงค์ถึงแม้จะปรับลดโครงการแล้วนะครับ มีเกษตรกรนะครับ ที่ ขอยกเลิกโครงการจำนวนมากนะครับการปรับลดโครงการลงมานะครับหลังจากที่ตั้งโครงการไว้ว่าที่จะดำเนินงานต้องมีหนองมีโคกมีนานะครับมีคลองไส้ไก่แต่ตอนนี้นะครับ ปรากฏว่าโครงการ ลดลงเหลือหนองธรรมดาแล้วครับท่านประธาน ลดหนองลงมาอย่างเดียวไม่พอนะครับ ยังไปลดขนาดของหนองอีกนั่นก็หมายถึงว่าทำทุกอย่างแล้วครับเพื่อให้โครงการดำเนินการต่อไปได้ไม่ดูข้อเท็จจริงว่ามันจะสำเร็จหรือไม่ นะครับสุดท้ายลดทุกอย่างแล้วเกษตรกรนะครับก็ไม่สมัครเข้ามาตามเป้าอยู่ดีครับท่านประธานท่านประธานครับ พอลดลงมาแล้วเนี่ยต้องลดจำนวนเกษตรกรผู้เข้าร่วมโครงการจาก16รายต่อตำบลเหลือ2รายต่อตำบลนะครับลดลงมาเรื่อยๆ แถมไม่พอครับ ไประดมนะครับเอาเกษตรกรที่ร่วมโครงการอื่นมาใส่พอเอามาใส่แล้วปัจจัยการผลิตก็ไม่ให้เขาให้แต่หนองเพียงอย่างเดียวนะครับอย่างนี้นะครับมันจะทำให้โครงการนะครับดำเนินการไปได้สำเร็จตามวัตถุประสงค์ได้อย่างไรครับท่านประธาน ท่านประธานครับเห็นชัดๆว่าสำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรนะครับหรือแม้แต่กรมพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยนะครับไม่มีความรู้ความสามารถเข้าใจในโครงการนี้พอนะครับดังนั้นนะครับ คณะกรรมการนะครับกลั่นกรองการจ่ายเงินกู้นะครับเมื่อรู้ว่าสองหน่วยงานนี้ไม่สามารถที่จะปฏิบัติให้ไปบรรลุตามวัตถุประสงค์จริงๆแต่ท่านก็ยังอนุมัติงบประมาณให้ท่านต้องรับผิดชอบนะครับสำหรับคณะกรรมการกลั่นกรองการจ่ายเงินกู้ที่ได้อนุมัติโครงการเหล่านี้ไปท่านประธานครับสุดท้ายนะครับผมขอฝากอยู่2ประเด็น ฝากคำถามดังๆและให้รัฐบาลตอบผมให้ชัดๆนะครับ2ประการประการที่1พรก.เงินกู้500,000 ล้านบาทฉบับนี้ เรากำลังพิจารณาอยู่เนี่ย มันมีโครงการทำนองนี้อีกหรือไม่ แล้วถ้ามีจริงๆตั้งใจจะทำต่อท่านจะแก้ไขปัญหาที่คลากระสังมา1 ปีได้อย่างไร ไม่งั้นเดี๋ยวกู้มาอีกนะครับก็เจ๊งอีกเหมือนเดิมแล้วครับท่านนะครับประการที่2ในเอกสารของสตง.นะครับมีข้อเสนอแนะ ว่าสำหรับโครงการที่ไม่มีความคืบหน้าหรือมีความพร้อมในการดำเนินการ แม้การดำเนินการต่อไปก็มีแนวโน้มว่าจะไม่บรรลุไปตามวัตถุประสงค์นะครับควรเสนอให้คณะรัฐมนตรีพิจารณายุติโครงการเพื่อนำเงินกู้ที่เหลือจ่ายไปใช้ดำเนินการโครงการอื่นที่มีความพร้อมมีความจำเป็นเร่งด่วนอันจะช่วยให้การใช้จ่ายเงินกู้เกิดประโยชน์สูงสุด อยากถามทางคณะรัฐมนตรีอยากถามท่านนายกชัดๆว่าท่านได้พิจารณาข้อตักเตือนเหล่านี้หรือไม่ สุดท้ายจริงๆครับท่านประธาน ผมหวังว่าการอภิปรายในสภาเพื่อตรวจสอบความคืบหน้าและความมีประสิทธิภาพของโครงการเหล่านี้ในสภาของผมจะเป็นประโยชน์กับทุกฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายประชาชน นะครับที่รอความหวังที่จะกลับไปอยู่บ้านและมีโครงการดีๆไม่ว่าจะเป็นผู้รับจ้างที่ถอดใจไปหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ นะครับที่ไม่รู้ว่าจะผิดพลาดตอนไหนนะครับอยู่ดีๆจะไปติดคุกติดตารางหรือเปล่า นะครับโครงการเหล่านี้ก็พูดกันตรงๆครับ คือโครงการที่สืบสานต่อยอดประยุกต์แนวพระราชดำริ แต่รัฐบาลเอามาทำเล่นๆไม่จริงไม่จังไม่ระมัดระวังรอบคอบกันแบบนี้ ผมเกรงว่าจะไม่ส่งผลดีต่อใครครับผมฝากทางคณะรัฐมนตรีผมฝากนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับ ผมฝากแค่นี้ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณนะครับ ต่อไปขอ